วันนี้เราจะมาทำคลิปกล่องสุ่มกัน เนื่องจากว่ากล่อง
เราไปได้กล่องสุ่มพิมรี่พายมานะคะทุกคนสองกลุ่ม
เออ
อันนี้เป็นกล่องตักละห้าร้อยบาทได้
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยกระดาษ
วิตซี
ถูกหวยกล่องนี้ต้องถูกหวย
รวยประโยชน์
ทุกหอย
นะโม
อืม
นะมือ
โอมเพียง
โอมเพียงเลยโอมเพียงเลย
เอา
อมเพ่ง
อุ้ยดูดูดูให้ทุกคนดูก่อนโอ้โหโอ้ย
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยทองเรา
อันนี้สวัสดีค่ะโอ้ย
โอเคอ่ะ เออ
ทิมขา
เอาใหม่เอาใหม่ไปย้อนใหม่ โอเคครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะ
ก็วันนี้
วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน
เราจะมาทำอะไร อืมวันนี้เราจะมาทำคลิปกล่องสุ่มกัน เนื่องจากว่ากล่อง
เราไปได้กล่องสุ่มพิมรี่พายมานะคะทุกคนสองกลุ่ม
เออ
อันนี้เป็นกล่องตักละห้าร้อยบาท
ใช่แล้วครับผมปกติแล้วอันนี้เป็นสปอนเซอร์จากพี่ข้างบ้าน
<laughs>
พี่ข้างบ้านเป็นคนมอบให้เราเองไปโยวันนี้เร็วมาเปิดเร็วมาเปิดเร็วแพ้เธอข้างหลังหน่อย
ข้างในมีอะไรนะดูเปอร์โย
เออ ไหนเออก็บอกเลยว่ากล่องนี้เป็นกล่องละห้าร้อยบาทตามจริงที่เราซื้อมาทั้งหมดสี่กล่องแต่ว่าพี่เนี่ยเขาลืมเพราะว่าแถวพวกพวกแม่พวกอะไรเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาหยิบไปเปิดก่อนเขาอยากรู้เนาะเขาสั่งมาอ่ะประโยนั่งตรงกับแพ้มั่งกับแพ้นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เปิดไหมประโยเปิดไหม
ประโยเอากล่องไหน
ประโยเปิดกล่องไหนก่อนเปิดกล่องไหนดิเอากล่องไหน
ไปกล่องไหนก่อน
เอากดนี้
อ๋อเอากล่องนี้
อ่ากล่องนี้อ่ะได้เลยอ่ะประโยเป็นคนเปิดอ่ะให้ประโยกรีดให้ประโยกรีด
เออเดี๋ยวไม่สิเดี๋ยว
อ่ะกรีดให้อ่ะประโยกรีดมาบอกเลยว่ากล่องสุ่มห้าร้อยบาทในวันนี้จะได้อะไรบ้างวันนี้มีสปอนทั้งหมดสองกล่องถ้าได้ต้องได้ทอง
เออ เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
ประยศหนึ่งสองสามแล้วเปิดนะ
เดี๋ยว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 
อ่ะหนึ่งสองสามประโยชน์นะหนึ่งนั้นอัน
เอาไปเร็ว มาเปิดหนึ่ง
หนึ่งสองโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ได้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 ประโยชน์หยิบออกมาหยิบออกมาประโยชน์หยิบออกมาไหนประโยชน์หยิบอันไหน
หยิบมาเลย หยิบอะไรเอามาอุ้ยอุ้ยเอาไหนเนี่ย
ประโยชน์จะเอาอันไหน
ว้า
โอ้
อ่ะ
จะเอาเม็ดโฟม
หยิบโฟมครับน้องๆคือบอกเลยว่าเราเนี่ยจะมาลุ้นทองแทนพี่กันมาเรามาดูกันดีกว่าว่าห้าร้อยบาทได้แล้วบ้างอ่ะอย่างที่หนึ่งอันนี้คืออะไรประโย
เออนะ อันนี้อะไรประโยชน์น้ำปลาร้า
เฮ้ยเฮ้ยเด็ดเลยเด็ดเลย
เต็มเลยอ๋อเม็ดโฟมเต็มเลยเม็ดโฟมเต็มเลย
โอ้โห เม็ดโฟมเต็มเลย
ว้าย
ประโยชน์พูด
เออ
น้ำปลาร้า
น้ำตาลา
เออได้น้ำปลาร้านะคะแล้วก็นี่ได้อะไรอันนี้อะไรนี่อะไร
เออ อันนี้อะไรเนี่ย
พริกทอด
พี่
โอ้โห
โอ้
พริกทอดโอ้อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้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 เอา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 สิดูสิโอ้ อันนี้อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่เป็นกาแฟค่ะทุกคนกาแฟ
ไม่ที่กินน้ำมะพร้าวเนี่ย
อ๋อนี่ไงกาแฟ
อ๋อนี่คือกาแฟ ต้องบอกเลยว่ากล่องห้าร้อยบาท
อ๋อ นี่นะทุกคนแล้วก็แล้วก็มีพริกทอดอีกสองถุงเป็น
นี่ อะไรเนี่ย
ว้าวบีบี
สามถุง ว้าว อันนี้อะไร
บีตัวเล็ก
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะ
ไหน
หยุดนะโอ้โอ้โอ้
เนี่ย
โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นมาม่าเป็น
มาม่า
มามา
อูด้งคนทุกคนอูด้งหมูสับ
อุด้งหมูสับ
เออไม่ใช่มาม่าเป็นเส้นอูด้งเนี่ยในรูปเขาเนี่ย
โอ้โห
หยุดหยุดนะ
หยุดนะอะไร
อันนี้เป็น
อ๋อนี่ได้นี่อ่ะอันนี้คือของทั้งหมดสำหรับกล่องแรกนี่
แล้วก็นี่แล้วก็อันนี้ได้ได้
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยกระดาษ
วิตซี วิตามินซี
กระดาษไหนดูที่อ๋อ
กระดาษ
โอ้กระดาษ
อ๋อกระดาษกระดาษ
นี่ก็ต้องบอกเลยว่าของในนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้วเดี๋ยว
ห้าร้อยทุกคนคิดว่าคุ้มไหมคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาเขาพิมพ์ริพายเนี่ย
เละ
เวลาเขาส่งของเนี่ยเขาจะบอกอยู่ว่ามันจะมีอะไรบ้างก็
เละ
ใช่ใช่
คืออย่างแรกเลยเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าพิมลี่โกโก้
อ๋อมันไม่ใช่กาแฟเป็นโกโก้เอ้า
เขาเรียกว่าพิมลี่เอ้ยประโยกินไหมโกโก้เอาไหมโกโก้
ใช่เหรอแต่นี่มันเขียนว่า coffee นะกาแฟ
เอาก็มันเขียนว่าพิมลี่โกโก้อันไหนหรือเปล่าอันอื่นหรือเปล่านี่เปล่าวะไม่ใช่พิมลี่โก่โก้กล่องนี้อะไรเนี่ยห้าร้อยบาท
เนี่ย ใช
เว้ย
พิมลี่ ไอ้นี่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 
นี่วิซีนี้
นี่วิกซีเท่าไหร่เก้าเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่
ราคาเก้าสิบเก้าบาท พริกทอดสามห่อสามร้อยสามสิบบาท
พริกทอดสามห่อสามร้อยสามสิบบาท
ตกห่อละร้อยสิบบาท
โอ้โหนะครับทุกคน
แล้วก็มีถ้วยร้อนนี่
เอ้ย
นี่นาย
ถ้วยร้อนนี่ห้า
เอ้
ถ้วยร้อน
สิบเก้าบาท
ย
ห้าสิบเก้าบาทประโยค
เอง
โอ้
อยากกินหมูไหมแล้วก็อะไรอีก
น้ำปลาร้าร้อยห้าสิบบาท
สามขวดร้อยห้าสิบบาท
เอ้ย เอ้ยเล่น
ก็
อู้หล่นเลย
เลย
หล่นเลยต้องบอกเลยเขารวมราคามาทั้งหมดนะ
ในในบิลเขารวมมาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทค่ะทุกคน
โอ้โหแสดงว่านี่ครับพี่สองพี่สองพี่ข้างงานผมตอนนี้เราเราเปิด
มาแล้ว
พี่
มา
น้ำปลาร้านี่
คือบอกเลยทั้ง
ตำส้มตำกินแบบว่า
เอ้ยเอ้ย
หมดห้าร้อยเลย
มันกระโดดออกมามันขึ้นเลยขึ้นเลย
อ๋อมันขึ้นเลยแม่โฟมเหรอเหลือกล่องนึงนี่ไงเหลือกล่องนึง
โอ้โหใช่เหรอสุด เหลือกล่องหนึ่งประโยคโอ้โหอ่ะโอ้ โอ้ประโยคมานั่งนี่มานั่งนี่เถิบมาเถิบมาเพียก็เถิบมาข้างหลังหน่อยสิให้ประโยคนั่งด้วยเออ
มา กดเฟรมกี่สิ
อ่าเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเฟรมกรีดก่อนนะแล้วประโยคแบบท่องก่อนท่องคาถาก่อน
นะโมนะโมอย่างเงี้ย
กล่องนี้ต้องรวยถูกหวยกล่องนี้ต้องถูกหวย
รวยประโยคพูดสิ
ลูกหอย
เออ กล่องนี้ต้องถูกหวยครับทุกคน อุ้ยเดี๋ยวลองลองเปิดก่อนนะทุกคนอันนี้คือบอกเลยว่า เราจะได้อะไรไหมเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนต้องเล่าก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอ่ะเป็นนักสุ่มเกมนักสุ่มสุ่มได้แต่ของดีใช่ไหมประโย
ได้ นักสุ่ม แล้วก็นักสุ่มอันนี้ด้วย
นักสุ่มอะไร
อาหารทะเลอ่ะ
ใช่นักสุ่มอาหารทะเล
อันนั้นน่ะทุกคนตั้งแต่ทำคลิปมาคิดว่าอาหารทะเลเนี่ยคุ้มสุดละ
เออ ใช่ไม่ว่าจะเป็นสุ่มกล่องสุ่มโทรศัพท์สุ่มอะไรเงี้ย
เอ้ยโทรศัพท์ก็ได้ไง
โทรศัพท์ได้อะไรได้สายชาร์จแม่งยาวแม่งสี่เมตรสายชาร์จยาวสี่เมตรวันนี้เราจะมาดูนี้กันว่า
เออเออว่ะเออว่ะเออว่ะ ประโยประโยท่องนะโมนะโม
เนี่ยเราจะได้อะไร อ่านะโมประโยชน์เท่ากันนะโม อ่าประโยชน์บ้าง
นะโม
อ่าเดี๋ยวนะโม
ประโยพูดดิ เอาเร็วเอาเร็วพนมมือพนมมือนะโม
นะอืม
นะโม
โอมเพียง
อมเพียงเลยอมเพียงเลย
เอา
อมเพลง
เออเปิดเลย
เปิดประโยเปิด
ประโยชน์ต้องมาแล้ววันเนี้ยโอ้หุยหุย
อุ้ยได้อะไรอ่ะ
หุยหุยหุยของใหญ่หุยดูดูดูให้ทุกคนดูก่อนโอ้โหโอ้ย
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยทองหรือเปล่า ทองไหมแพ้ห้ามดูห้ามดูก่อน
เดี๋ยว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 
ห้ามดู
อันนี้อะไร อันนี้ซอสฝาเขียวหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยขนม
เอ้ยนี่ไง เอาอันนี้นี่ไงโกโก้เนี่ยโกโก้ banana
ช็อกโกแลตโอ้โกโก้ โอ้โห
อ๋อเปยหยิบออกมาแล้ว
ได้แบบเดิมอีกแล้วอ่ะได้อันนี้ได้อูด้งนะครับแล้วก็
ได้อูด้งอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้อะไร
โอ้โห
อันนี้พริกทอดอีกแล้ว
เอ้ยไออันนี้
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
โอ้แม่
อะไรอ่ะ แมส
แม่
แม่
โอ้รู้จักด้วยเห
เออแม
โอ้
รออันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้ลูกอม
ลูกอม
ลูกอมน้ำผึ้ง
โอ้โหลูกอมด้วย
เป็นของ
เฮ้ย
อ่ะ
อะไรวะ
แมสอีกแล้ว
อะไรวะอันนี้อะไรอันนี้อะไร
แมส
แม่
โอ้โห
แม่ ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรน้ำพริก
กะปิ
น้ำ
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า
พี
โอ้โห
น้ำพริก
กล่อง
หมดย่างหมดแล้วหมดแล้วครับโหทุกคนแล้วก็
มาแล้วคะ
โอ้โห
ซอสฝาเขียวอีกสองขวดนะคะ
ไหนๆเปิดก่อนเปิดก่อนคือบอกเลยว่าผมสุ่มนะผมไม่เคยได้แบบอะไรที่แบบขนาดนี้เลยนะ
เอ้ย
นักสุ่มของเรา
โอ้ย
อ่าอะไรอ่ะ
มันขึ้นหายมือมันเข้าเว้ย
โอ้
เออ
อ๋อมันเข้าไปในมือ
นี่ครับฮะ
ว้า
เออเออโอเค
เกดมึงมานี่ดิเกดไหนอยู่ไหนเรียกมาม้ามาซีลูก
มามา มา
มาดูอะไรมาดูอะไรโอเคมาให้มา
มาเร็วๆ
มา
จ้า
เชฟด่า
นี่เกดกูจะให้มึงมาดูอะไรเนี่ย
ว่าไง อะไรวะเนี่ย
กูต้องบอกเลยว่ากล่องสุ่มเนี่ยเป็นกล่องสุ่มพิมรี่พาย กูตักมาทั้งหมด มึงทำที่อะไร
กล่อง กล่องละห้าร้อย
กล่องละห้าร้อย
ใช่เหรอ
ใช่มึงดูของทุกอย่างรวมกัน
จุยชี
อ่าของทุกอย่างรวมกันแล้วบอกให้ว่าเปอร์โยลงคาถาแล้วเรียบร้อยเปอร์โยลงคาถาใหม่ที่นะอะไรนะ
ใช่เหรอ
นะโมอมเพียง เมื่อกี้
นะโม
โอเคโอเครู้กันรู้กัน
โอเครู้เรื่องอ่ะก็ต้องบอกเลยว่าอ่ะทั้งหมดคือได้พริกอ่ะนับดิ
สี่ถุง
ไม่
สี่ถุงแล้วก็เดี๋ยวจะให้มึงเลยวิตามินซีหนึ่ง
วิตามินซี
คนท้องกินได้ไหม
กล่อง ได้ได้ดีอ่ะมันได้ดีก็มันเป็นน้ำส้มนี่
อาหารเสริมอ่ะกินได้ไหม
มันมันจะมีข้อเออไว้ก่อนละกัน
อ๋อมีคำต่อไปก่อนนี่ลูกอม
ว้า
ลูกอมน้ำเข้าหรือเปล่า
ลูกอม
โอ้ของลูกกูแหละ
ลูกโอ้ย
ลูกอม
อย่าบอกนะว่าลูกอมแบบสั่งจากต่างประเทศ
เย้แค่นี่มันถุงละห้าร้อยหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่
เออเออนี่แล้วก็เราจะ
ไม่ใช่เหรอ
หยุดนะหยุดหยุดก่อน
มี
นี่นี่มีอูด้ง
มีอูด้งสองอัน
อื
นี่ไง
ม
ไปทำได้ทำได้แล้วก็นี่ครับ
นี่นี่ไปดูน้ำพริกกระปุกน้ำพริกเขาโคตรน่ารักเลย
อาดีม
อันนี้กินได้อยู่นี่กินได้อยู่นี่ครับแล้วก็อ่าเป็น
อืม อืม
นี่ไง
อันนี้มึงว่ามันเป็นกาแฟหรือมันเป็นมันเป็นโกโก้
มีกาแฟ อันนี้กาแฟ
มันเป็นกาแฟก็เขียนว่า coffee อยู่ไหม
เออ
แต่เขาแต่แต่ในบินเขาเขียนว่าโกโก้เออ
มึง อันนี้หรือเปล่าอันนี้โกโก้ไง
เอาแกะให้น้องเอาแกะประโยชน์ดินี่ครับอันนี้ก็คือโกโก้ผสมกล้วยประโยชน์น่าจะชอบให้มาให้อาแพรแกะให้นุ่นนี่แล้วก็อะไรอีกครับน้ำปลาร้าไอเกด
เออ เอาว่าขวดละยี่สิบ
ซอสฝาเขียว
น้ำปลาร้ามึงรู้ไหมว่าสั่งตรงจากไหน ออสเตรเลีย
เขาทำในไทย
บ้าหรือเปล่า
เอาคาราไทยเหรอ
มาเอ้ยเขาอาจจะทำในไทยแล้วก็ส่งไปออสเตรเลียก่อนใช่ไหมแล้วค่อยบิน
ใช่
แล้วเขาก็บินกลับมาใหม่
กลับมามันก็เลยแพง
เออนี่นี่นี่ชื่อตาแม่อีพิมพ์แม่อีพิมพ์อันนี้
ดูสิ
แม่อีพิมมาแหละ
ผมไม่ได้ด่านะมันเป็นเป็นเป็นอี
อีพิมเออ
อีพิมพ์เฮ้ยอันนี้ต้องลองกินแล้วต้องลองตำส้มตำแดกแล้วจับได้ไหม
ได้จัดไป
เออลองตำส้มตำนี่ครับสูตรพิเศษมอบให้สจนะเมื่อวันไอ้เหี้ยไม่แดกเข้มอยู่คนเดียว
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็กินนะครับนี่มึงเนี่ยเดี๋ยวมอบให้มึงเลยเอาเอาไว้แดกซะ
เออเพิ่มไอโอดีนไอโอดีน
เออ นี่แล้วก็แมสประโยประโยเอาไหมแมสเอาแมสไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะครับ
ค่ะ
อืมเอาแมสเอาไว้ใช้นะครับก็บอกเลยว่ากล่องสุ่มห้าร้อยพันละแพร
ใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม
อืมเฮ้ยแต่นี่
ลองเม้นต์มาดูนะทุกคน
แต่ว่าพี่ข้างบ้านเอาไปสองกล่องนะยังไม่รู้ว่าได้อะไรนะอาจจะได้ทองก็ได้
อาจจะได้
แต่แต่ถ้าได้ทองก็บอกกันละ
กล่องสุ่มกล่องสุ่มที่แบบว่าคัดลอกไงมึง
เออไม่น่าได้อ่ะ
คัดลอกเอ้ยแต่เขาบอก
ได้เหมือนกันทุกบ้าน
อะไรวะไอ้เหี้ยบูลลี่
เป็นกล่องที่มีทุกบ้าน
เออเอางี้ต้องถามคนดูเลยรอบหน้าอยากให้สุ่มอะไรมึงมึงมึงว่ามันมีอะไรให้น่าสุ่มอีกวะพูดถึงว่าอาจารย์แต่กล่องนี้เราจะไม่สุ่มแล้วล่ะ
สุ่มอย่างอื่นเถอะสุ่มของกิน
สุ่ม
อืม
อย่างอื่นเถอะ
สุ่มของกินนะไม่สุ่มเหมือนอาหารทะเลนะเอ้ยแต่อาหารทะเลกูได้คุ้มมากเลยวันนั้นอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออใช่ก็ประมาณนี้นะแพรจากการเลยเขาเครียดว่ะ หนึ่งพันบาท กูต้องโทรหาพี่กูก่อนละไอ้เหี้ย
มึงลองดีดคร่าวๆนี่มันถึงไหม
เฮ้ยแต่แค่กล่องแรกกล่องเดียวเขาดีดมาพันหนึ่งแล้วนะแล้วกล่องนี้อีกเจ็ดร้อยรวมเป็นทั้งหมดสองกล่องสองพัน
มัน
ทุกคนหมดนี่สองพัน
ปลาร้าเขาขายขวดเท่าไหร่ขวดละสี่สิบบาท
ขวดละ
อ่ะ
ซอสฝาเขียวขวดตั้งห้าสิบเนี่ยทุกคนเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
บ้ายี่สิบห้าบาทเถอะอ๋อของอีพิมพ์
ปลาร้าแปดสิบบาทอันไหนแปดสิบบาทนี้เหรอแปดสิบบาท อ่าโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมาเปิดกล่องให้ดูสนุกสนานนะคะทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกล่องรอบหน้าทุกคนอยากให้เปิดกล่องสุ่มอะไรเม้นต์มาบอกได้นะคะเดี๋ยวเราไป
เรนโบ ว์เย้
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจัดจัดหาให้นะคะทุกคน
เออแล้วน้องๆถามอีกเมื่อไหร่มันจะลูกมันจะออกกันนะป่องขนาดนั้นอ่ะ
เอาก็มันยังไม่ถึงกำหนดไหมล่ะจะออกเลยก็ไม่ได้ไหม
เออเด็กๆเขาถามว่า ทำไมพี่เกดไม่อัพอัปเดตลูกในท้องเลยคะอะไรเงี้ย
เอาต้องมาอัปเดตยังไงอ๋อตอนนี้เริ่มเป็นมีขา
แล้วก็ซาวอ่ะ
มีแขนให้แล้วนะทุกคนอย่างนี้เหรอ
เออใครอยากให้เกดอัปเดตนะครับบวกหนึ่งมาเลยครับไปซาวนะครับ
กูจะอัพยังไงวะ
เออ
เอาก็ตอนซาวไหมตอนซาวไง
อ๋อ
หมายถึงว่าให้ทำคลิปตอนไปหาหมอให้ดูงี้เหรอ
ไปทำคลิป เออแล้วก็ให้หมอซาวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างมันใกล้คลอดแล้วนี่ใช่ไหมเออ
อ๋อ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เอาไปยกปิดคลิปก่อน
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย สวัสดีครับ
จุบด้วยจุบด้วย
ส่งจุ๊บ
อ้วน
อ่า
อ๋อไปแล้ว เอฟ ซี
สวัสดี
ไปแล้ว เอฟ ซี ไหนพูดสิ
ไปแล้วครับพี่ๆ
ไปแล้ว
เอา <laughs> จอไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.